สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford สาขาพระประแดงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะม่อนอยู่กับนี่เลย XL Plus Sport เรียกได้ว่าเป็นรถผู้นำที่ขายดีที่สุดนะคะ การันตีเลยค่ะ ยอดขายมากกว่า 200 คันต่อเดือนนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายของเขานะคะ เพียง 692,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 160 แรงม้าค่ะ 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมเลยว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษ FORD นะคะ เป็นสีดำด้านในนะคะ ใช้วิธีการยิงทรายนะคะ แล้วก็เป็นขอบแดงนะคะตรงนี้ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งตัวสีตัวรถนะคะจะเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเราทำการติดตั้งนะคะสกู๊ปนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเองค่ะ สกู๊ปทรงเตี้ยเราทำสีนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับตัว body รถแล้วก็สีรถนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังทำการนะคะ ครอบตาไฟค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้ดวงตารถนะคะ มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ มาชมด้านข้างนิดนึงค่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ เราใส่เป็นแบบคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วพร้อมหมุดนะคะ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะคะ มีครอบนะคะ ครอบแก้มนะคะตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณครอบแก้มนะคะ มีครอบเบ้ารองมือจับค่ะ พร้อมตัวหนังสือคำว่า Ranger สีแดงนะคะ คิ้วกันสาดนะคะตัวนี้ แล้วก็เพิ่มความกราฟิกให้กับตัวรถนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ลายสาดโคลนลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมีให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ เราก็ยังทำการครอบในส่วนของตัวตาไฟนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ มีครอบในส่วนของตัวเบ้ารองฝาท้ายนะคะ เป็นปลายดาบนั่นเองค่ะ รุ่นนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เราทำการติดตั้งนะคะ กล้องบันทึกหลังนะคะ ฝังใส่ตัวโลโก้ Ford เลยนะคะ ตัวนี้ ซ่อนกล้องนั่นเองค่ะตัวนี้สำหรับรุ่น XL Plus Sport นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ ให้มาอยู่แล้วนะคะของเดิมนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถไม่ถึง 20,000 ค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ 19,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมรถไปใช้งานนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ม่อนขออนุญาตใส่เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ ส่วนคลิปหน้าม่อนจะเอารุ่นไหนมารีวิวแล้วก็มาแนะนำนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ช่อง Ford by Monsri นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ